สองนาทีนะครับ มีเวลาบอกนะครับ ห้าสิบวิครับผม น่าจะผึบผับอยู่นะครับผึบผับ ยี่สิบวิ เอาหน่อยฮะเอาหน่อย ตอนนี้ spread ห้าสิบนะครับ ห้าวิครับ หนึ่งศูนย์ ต้องลากคน sell แล้ว ลากคน sell แล้วครับ ไปครับ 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 ไปครับผม พันจุดครับ พันจุด ผมมองขึ้นนะ เพราะว่าเทรนขึ้นนะครับ มันขึ้น week ขึ้น day ขึ้นนะครับ all time high นะครับ ไปแล้วครับ
แบนแล้วแบนอีกอยู่
พอแล้วครับ นี่ครับ จังหวะลงไป นี่สวยครับพี่ เห็นไหมครับ จังหวะเขาลงมาตรงนี้นะครับ ผมเข้าไปไม้หนึ่งนะครับ แล้วเขาเด้งกลับมา จะปิดเขียว เอ๊ะ จะกลับเป็นแท่งเขียวผมก็ออกนะครับ จริงๆไม้นี้ผมโดน <coughs> ผมโดนลากมาข้างล่างนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าเต็ม position นะครับ ก็คือแบ่งไม้ดีนะครับ อันนี้ก็ผม ที่ผมเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะว่าผมกะยอมแพ้ที่บริเวณนี้นะครับ ทน สองพัน จุดนะครับ แล้วผมเห็นเขาลงมาโซนที่ผมตีไว้นะครับ ก็ เข้าอีกไม้นึงนะครับ เพราะว่าเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน แล้วก็ all time high นะครับ ก็เลยมองขึ้นนะครับ ข้างบนไม่มีแนวต้านนะครับ ผมไม่รู้จะหา <coughs> แนวรับบริเวณไหนนะครับ ก็ก็เลยตีแถบสีแดงนี้ตรงแนวรับ สี่ ชั่วโมงนะครับ เขาลงมา test ก็เลยเข้า แล้วก็วาง stop loss ให้ไกลนะครับ แบ่งไม้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ปริมาณคน sell นะครับ เป็นใครใครก็มองลงใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาลากขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยมองสวนนะครับ อย่างน้อยเราไม่ได้สวนเทรนนะครับ แล้วก็กราฟ ทางด้านซ้ายมือไม่มีแนวต้านนะครับ ถ้าแพ้ผมก็แพ้ไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าแบ่งไม้แบ่ง position ดีๆนะครับ เคยเคยแตกจากข่าวมานะครับ ก็มีบทเรียนราคาแพงนะครับ โอ้โห ปิดทั้งบนเลยนะครับ เหมือนจะหล่อนะครับ แต่ก็ใส่ไม่ได้เยอะนะครับ ลากมา สองพันห้าร้อย จุด ไม่แน่อาจจะย่อกลับมาที่เดิมก็ได้นะครับ แล้วก็ sideway ก็กินนิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตไปพักผ่อนนะครับผม พบใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ